แซ่บ แซ่บไหมมา โอ้ แหนมเนืองอุดร มาพี่น้องมากินน้ำกันครับ แหนมเนืองอุดรครับเนี่ย แซ่บๆหมูแรง จิ้มผักคือๆกับแซ่บด้วยเนี่ย
เอาทำไมมันไม่ละลายคือแช่ไว้ก็โดนแล้ว แช่ไว้นานแล้วด้วยเนี่ย
แต่บ่พริกเนาะ
อันนี้แช่ไว้นานแล้ว
เจ้ามันบ่พริกมันก็บ่นั่นหรอก
บักพริก
อาหารเวียดนาม
กระเทียม
เสร็จแล้ว
กระเทียม
วิธีกินครับพี่น้องนี่
ไว้
ใส่เข้าไป เครื่องเคียง
เขากินให้ห่อ
นี่ห่อไป แตง ขนมจีน ผักครับพี่น้อง น้ำจิ้ม ราดปึ๊บ ทำไงเดี๋ยวน้องบอกที่ไหน อืม บิ๊กโอ๊กบิ๊กโจ๊กเขาให้ออกเลยเดี๋ยว ให้ออกจากราชการไว้ก่อน คุณตกลิ้นอยู่ควายเนี่ย ของพี่ที่ป่ะเนี่ย
อืม ลืมบ่ได้เบิ่งกล้องมันเป็นชนิดแบบ
ธรรมดา
เออ
ซื้อมาจากตลาดต่างๆ
ไม่บ่ละน่าจะอัน
อืม
แดง อยู่เส้นอัน ของ บ้านโนน
แดงของน้องไข่
อ่า
ที่เป็นยุ่นนาตลาด ที่บ่ ที่แซ่บแต่ว่าไอ้ บ่มีประเทศโลโก้อยู่ของเนี่ย
น่าจะมีที่อยู่มั้งเพราะว่ากล่องน้ำจิ้มมัน ซองน้ำจิ้มมันเป็นอันนั้นอยู่แหมสีเขียว
น้ำจีนครับ สาวค่ำกินอย่างกี่แรงลูกสาวค่ำ
ไม่รู้เลย
หึ
บ่รู้แล้วบ่ได้ทักหา
มาม่านั่นละ เก็บเงินไว้เด้ เก็บเงินไว้นี่ต้มมาม่า ประหยัดตังค์ แป้งกันแซ่บๆโอ้
อืม
แซ่บมาก โดนกินเพียนใครอยู่ รถตามประปาที่บ้านเมื่อไหร่ปะ
ของเราก็ค่อยค่อยเดะนี่
ค่อยๆซ่อม แผ่นแป้งครับ แป้ง เหนียว น้องคนเวียดนามเขาบ่อ้วนเนาะกินแล้วผัก เรามีผิวดี ผิวดีครับ ไทยกับฝรั่งจะกินแต่เนื้อ กับแป้ง ครับสวัสดีนะครับพบกันคลิปต่อไปครับ